สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K.Mc Channel เป็นช่องที่จะให้ความรู้รวมถึงทริคและวิธีการต่างๆในการทำข้อสอบแบบฝึกหัด โจทย์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย หวังว่าคลิปที่พี่ตั้งใจทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
โอเคนะครับ มาดูโจทย์ข้อที่แปดกันนะครับ ข้อที่แปดเขาบอกว่าจากรูปกำหนดให้ เอ พี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนะครับ นี่นะครับ เอ พี นะครับ ลากเส้นต่อจาก เอ พี ไปถึงจุด D นะครับ ก็คือลากต่อไปยาวไปถึงจุด D นะครับ ทำให้ เอ ดี เท่ากับ สี่สิบเก้า หน่วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราทราบว่าระยะตรงนี้เป็น สี่สิบเก้า หน่วยนะครับ จากจุด D ลากเส้นตรงสัมผัสกับวงกลมที่จุด E นะครับ ก็คือลากตัวนี้มาสัมผัสที่จุด E นะครับ ทำให้ ดี อี เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด หน่วยนะครับ อ่า เราอาจจะลองลากเส้นนะครับ ลากเส้นมาสัมผัสตรงนี้นะครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด หน่วยนะครับ จงหาความยาวของรัศมีวงกลมนี้นะครับ โอเค ข้อนี้ก็เราก็กำหนดรัศมีเป็น R แล้วกันนะครับ พี่กำหนดรัศมีเป็น R นะครับแสดงว่า เอ โอ มีค่าเป็น R นะครับ ก็คือรัศมีนะครับ แล้วก็ โอ พี ก็คือ R เหมือนกันนะครับ คือรัศมีเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องรู้นะครับว่าสมบัติของวงกลมกับจุดภายนอกเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ถ้ามีจุดภายนอกอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วเราลากมานะครับ ลากมาสัมผัสกันนะครับ สักจุดหนึ่งนะครับ อ่ะ จุดตรงนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนตัวนี้ยกกำลังสองนะครับ อ่ะ เขียนนะครับ ดี อี ยกกำลังสองนะครับ แล้วจะมีค่าเท่ากับความยาวของการลากจากจุดภายนอกนะครับ เราดูนะครับ จุดภายนอกมาจนถึงเส้นรอบวงรอบที่หนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราเรียกมันว่า ดี พี ใช่ไหมครับ น้องเอาส่วนนี้นะครับ อ่า ก็คือ ดี พี นะครับ คูณกับส่วนที่เราลากมาจนถึงเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือ ดี เอ นั่นเองนะครับ โอเค พี่จะเขียนแล้วนะครับ เอา ดี พี นะครับ น้องเขียนเลยครับ ดี พี คูณกับอะไรครับ คูณกับ ดี เอ นั่นเองนะครับ อ่า ดี เอ โอเค ดังนั้นเรามาดูว่าแล้ว ดี พี เป็นเท่าไหร่นะครับ เรารู้ว่าอะไรครับ เอ ดี มีค่าเป็น สี่สิบเก้า นะครับ อ่า ก็คือระยะจาก A ไปจนถึง D นะครับ ตรงนี้มีค่าเป็น สี่สิบเก้า นะครับ โอเคนะครับ ระยะจาก A ไปถึง D เป็น สี่สิบเก้า นะครับ แสดงว่าถ้าเราอยากทราบแค่ ดี พี นะครับ ดี พี เนี่ย ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ดี พี ก็จะเกิดจากการเอา สี่สิบเก้า ลบกับ R สองรอบนะครับ ก็คือ สี่สิบเก้า ลบ สอง อาร์ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ส่วน ดี เอ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบเก้า นะครับ อ่ะแทนค่าที่เรารู้ลงไปเลยนะครับ ดี อี มีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ ยี่สิบเอ็ด กำลังสองนะครับ ดี พี มีค่าเป็น สี่สิบเก้า ลบ สอง อาร์ นะครับ สี่สิบเก้า ลบ สอง อาร์ ส่วน ดี เอ มีค่าเป็น สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า โอเค หลังจากนั้นคิดเลขนะครับ ยี่สิบเอ็ด กำลังสองอาจจะค้างไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้กระจายเข้าไปนะครับ เอาตัว สี่สิบเก้า เนี่ย กระจายเข้าไปนะครับ สี่สิบเก้า คูณ สี่สิบเก้า ก็คือ สี่สิบเก้ากำลังสองนะครับ แล้วก็ลบกับอะไรครับ สอง อาร์ คูณกับ สี่สิบเก้า นะครับ อ่ะ ก็ ตัวนี้กำลังสองนะครับ พี่เอาค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอา สี่สิบเก้า คูณ สอง ได้เท่าไหร่นะครับ ลองคูณเลขดูได้เท่าไหร่ครับ สี่สิบเก้า คูณ สอง ได้ออกมาเป็น เก้าสิบแปด นะครับ ก็คือ เก้าสิบแปด อาร์ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการย้ายข้างนะครับ พี่ย้าย เก้าสิบแปด อาร์ ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ย้ายตัว ยี่สิบเอ็ด กำลังสองเนี่ยมาลบนะครับ อ่า ตอนนี้เราสามารถใช้สมบัติอะไรได้ครับ ข้อนี้เราต้องการหารัศมีนะครับ ก็คือต้องการหาตัว R นั่นเองนะครับ เราสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้นะครับ ผลต่างกำลังสองสูตรก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a บวก b นะครับ โอเคนะครับ ก็ ใช้เลยนะครับ a ก็คือ สี่สิบเก้า นะครับ b ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น สี่สิบเก้าลบยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อ่า สี่สิบเก้าลบยี่สิบเอ็ด มีค่าเป็น ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ สี่สิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ด มีค่าเป็น เจ็ดสิบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการอะไรครับ ย้าย เก้าสิบแปด ไปหารนะครับ ยี่สิบแปด คูณกับ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ย้าย เก้าสิบแปด ไปหารนะครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะลองใช้แม่เจ็ดก่อนนะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด กับ สิบสี่ เนี่ย เราสามารถใช้แม่ สิบสี่ ได้เลยนะครับ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็สามารถทราบได้แล้วว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่ครับ รัศมีมีค่าเป็น สอง คูณ สิบ คือ ยี่สิบ นะครับ ก็ตอบเลยนะครับ ตอบ รัศมีมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ข้อที่แปดนะครับ ยังไงก็ลองฝึกทำกันดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ